ก็เริ่มดัดแปลง
อ๋อ รอบสองพี่น้อง มา เอาโครงออกเบิดแล้ว เหลือตั้งแต่หยังคันศอกคันซี่มัน บัดนี้ ต่อไปข้างหน้ามันสิเป็นดั้มเด้ มันสิเป็นดั้มน้อยพี่น้อง <laughs> โครงการอนาคตของมันสิเป็นดั้มน้อยแล้ว ช่างเอฟเพิ่นสิต่อเป็นรถดั้มน้อย เออ เออ ช่างยาว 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 เออ ลาวสิต่อเป็นรถดั้มแล้ว ลาวว่าเอาไปเกี่ยวหญ้ามันค่อยง่าย เออ เกี่ยวมาแล้วก็ดั้มลงรถว่าซั่นลาวว่า ช่างยาว ช่างยาว <laughs> โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว มื้อนั้นมาเห็นเพิ่นตัดอันอิหยังกระบะมันจวดจาดจวดจาด เอาไปขายแล้วเรียบร้อย <laughs> มันหกหน้าบ้านว่าซั่นเพิ่นว่า บาดนี้ก็เหลือแต่ซุมคันศอกคันซี่มัน ดัดแปลงออกมาเป็นดั้มเด้บาดนี้พี่น้อง พี่น้องติดตามมาเรื่อยๆเด้อ รถคันนี้เด้อ ติดตามเรื่อยๆ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งตอนสำเร็จแล้วมันสิดั้มจริงหรือดั้มปลอม <laughs> ฝากเอฟซีติดตามมาเรื่อยๆเด้อ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งรถคันนี้มันสิเป็นดั้มแท้หรือดั้มปลอม <laughs> ฝากเอฟซีทุกคนทุกท่านเนาะ ไว้ส่ำนี้ละ เดี๋ยวค่อยติดตามอีกเทื่อรุ่น คลิปนี้ก็บ๊ายบาย